เอาละครับก่อนจะไปพบของดีท้าช่างเรามาเลข้าวกันก็นะครับในช่วงทันข่าวชาวใต้ข้าวแรกไปแลผู้นำประเทศเดินทางลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อไรแต่ว่าตรวจเยี่ยมการพัฒนาการศึกษานะครับน่าเลยมีการ เอ็ม โอ ยู กันด้วยที่จังหวัดภูเก็ตครับเคลื่อนแนวทางการพัฒนาการศึกษาอย่างมีส่วนร่วมยั่งยืน โดยทันทีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเดินทางถึงโรงเรียนพุทธมงคลนิมิตรครับก็มีการทักทายเด็กนักเรียนบุคลากรทางการศึกษาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มาต้อนรับกันอย่างอบอุ่นโดยแม้แต่ว่าเนี่ยท่านนายกนะรวมเป็นสักขีพยานในการลงบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือในการพัฒนาการศึกษาเพื่อพัฒนาอย่างยั่งยืนระหว่างโรงเรียนพุทธมงคลนิมิตรวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตเครือเซ็นทรัลกรุ๊ปและก็เครือพาราไดซ์กรุ๊ปและโรงแรมอันดามันรีสอร์ทเรสซิเดนต์ในการจัดเตรียมความพร้อมนักเรียนตั้งแต่ระดับอนุบาลครับเข้าสู่อาชีวศึกษาโดยจัดการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะสำหรับนโยบายแล้วก็ทิศทางการขับเคลื่อนการพัฒนาของการศึกษาทางระบบของจังหวัดภูเก็ตมุ่งสู่การเป็นศูนย์กลางศึกษานานาชาติแล้วก็เป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ของยูเนสโกค่ะโดยมีเป้าหมายสำคัญก็คือให้เด็กแล้วก็เยาวชนในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยพี่เบาเกลี้ยงมีทักษะด้านภาษาอังกฤษทักษะด้านเทคโนโลยีดิจิตัลนะคะแล้วก็ทักษะความเป็นผู้ประกอบการแล้วก็ส่งเสริมให้เด็กๆและเยาวชนเป็นคนตรงห่อคำว่าคนตรงห่อเนี่ยค่ะเป็นภาษาพื้นเมืองพื้นถิ่นของภูเก็ตนะหมายถึงว่าเป็นคนดีในทุกๆด้านนั่นเองค่ะ
ครับ ครับผมทางนี้ท่านนายกนะครับบอกรัฐบาลให้ความสำคัญในจังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นหนึ่งในหน้าตาของประเทศที่จะเข้าช่วงเข้าก้าวผ่านช่วงโควิดมานะครับนะโดยเป็นจังหวัดแรกที่เปิดประเทศขอให้ภูมิใจนะครับว่าจังหวัดภูเก็ตเนี่ยทำให้เป็นที่รู้จักของทั่วโลกนะถึงแม้ว่ามีผลกระทบอย่างแรงแต่คนของเราไม่เคยท้อครับไม่สามารถปรับตัวรับความท้าทายที่เกิดขึ้นได้ก็สามารถปรับตัวรับความท้าทายที่เกิดขึ้นได้นะครับร่วมมือกันแนวทางที่ดีที่สุดนายกก็กล่าวว่านะครับในหัวข้อหลักของยุทธศาสตร์ชาติคือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับดูแลเด็กตั้งแต่เด็กเล็กนะครับนะจนมีงานทำให้ทุกคนเข้าถึงการศึกษาลดความเหลื่อมล้ำแม้รัฐบาลจะเจอปัญหาแต่สัญญาว่าจะไม่ทิ้งเรื่องการศึกษาเพื่อประเทศของเราครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะก็มีการพยายามกันตลอดว่าทำพันธุ์พืชจะผลิตคนให้ตรงกับตลาดแรงงานที่มีฝีมือห้าพรสวรรค์เด็กให้เจอค่ะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการปูพื้นฐานตั้งแต่เนิ่นๆเลยค่ะตั้งแต่ชั้นอนุบาลในโรงเรียนสังคมก็จะล่อล้อมให้เด็กมีคุณธรรมจิตสาธารณะแล้วก็ไทยไม่มีอะไรน้อยหน้าน้อยน้อยหน้าว่าประเทศอื่นๆเลยพี่เบาเกลี้ยง
อืม ครับ
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ค่ะยืนยัดอยู่ภายใต้สังคมแห่งความแบ่งปันงบประมาณทางท้องถิ่นระดับประเทศก็จะไปด้วยกันค่ะก็ขอบคุณท้องถิ่นภาคเอกชนที่เข้ามาร่วมสนับสนุนการพัฒนาการศึกษาของจังหวัดภูเก็ตแล้วก็เน้นการเรียนการสอนแบบ Active Learning ค่ะมุ่งให้เด็กเนี่ยมีหลักคิดกันค่ะ
อืม อืม
อันนี้ก็คือภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีแรกแต่ว่านี้
ในช่วงสายได้แต่ว่าไปเล่เรื่องการศึกษาแต่พอช่วงบ่ายนะครับท่านก็ไปเล่เรื่องการท่องเที่ยวแต่ภาพที่เราเห็นในขณะนี้คือผัดไทยครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่
หอมมาแล้วครับ
พ่อมาแล้วนี่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีสมาธินี่ต้องโทษพัดไทยแล้ว
<laughs> อ๋อ ขนมขนมกับน้องยอม
น้องมาได้นั้น
นมไรเนี่ยก็นมพิมพ์ไหม
อ่าเดี๋ยวเราต้องไปแล่อยู่บอกเรียกว่านมอะไร
เดี๋ยวเราต้องไปกินเราไปกินเดี๋ยวเราก็ไปกิน
ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวไปแล่
อย่าไปเล่เฉยๆไปกินกัน
<laughs> ไปชิมกันนะคะ
ก็